แฟนๆอนิเมะสุดเดือดรวมใจติดแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์หลังนำดารามาพากย์การ์ตูน
ผมจะปกป้องเนซึโกะจังเอง
เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงบนโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ หลังแฟนๆอนิเมะพร้อมใจกันติดแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์จนติดเทรนด์ในทวิตเตอร์ขึ้นมา เนื่องจากนักพากย์ต้องอาศัยเวลาในการฝึกและประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดตัวละครของการ์ตูนนั้นๆออกมาให้ได้เหมือนต้นฉบับที่สุด จึงไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาพากย์เสียง และการพากย์นั้นควรที่จะใช้นักพากย์มืออาชีพมากกว่า โดยแฮชแท็กนี้สืบเนื่องมาจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่มีกำหนดฉายในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ โดยได้นักแสดงวัยรุ่นอย่างไอซ์พาริสมาพากย์เป็นหนึ่งในตัวละคร ซึ่งหลังจากมีการปล่อยคลิปหนุ่มไอซ์พาริสพูดถึงการทำงานพากย์เสียงในภาพยนตร์ดังกล่าว จึงทำให้แฟนๆต่างแสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วย ที่จะใช้คนดังแต่ยังไม่มีประสบการณ์มาพากย์เสียงตัวละครนี้ สมควรใช้ทีมพากย์เสียงมืออาชีพมากกว่า จนทำให้เกิดแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์นั่นเองซึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีการแชร์คลิปเปรียบเทียบทีมพากย์เสียงมืออาชีพจากช่องการ์ตูนคลับที่ใช้ inner และน้ำเสียงถ่ายทอดความเป็นตัวละครจนออกมาได้ดีเหมือนต้นฉบับฝั่งญี่ปุ่น จนคนดูได้อรรถรสครบถ้วน และมองว่าควรให้ทีมนักพากย์มืออาชีพได้ทำงานตามสายงานโดยตรง เพื่อไม่เป็นการสร้างความผิดหวังให้คนดู ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีดราม่าในการใช้คนดังมาพากย์เสียงตัวละคร เพื่อดึงดูดผู้ชมจากภาพยนตร์อนิเมะเรื่องดังอย่างวันพีซมาแล้ว แต่ก็ทำแฟนอนิเมะผิดหวังไปตามๆกัน
いいか、俺はもうすぐ死ぬ。次の仕事でだ。俺はな、ものすごく弱いんだぜ。なめるなよ。俺が結婚できるまでお前は俺を守れよな。
ฟังนะ อีกเดี๋ยวฉันก็จะตายในภารกิจต่อไป เพราะว่าฉันน่ะอ่อนแอสุดๆเลยล่ะ อย่ามาดูถูกกันนะ เพราะงั้นนะต้องคุ้มครองฉันจนกว่าจะแต่งงานได้อะ
トマスが鬼に食われて死ぬんだ。生きたまま耳から脳髄を吸われて。
อีกไม่นานฉันต้องโดนอสูรกินจนตายแน่ ต้องโดนสูบสมองกินจากทั้งหูทั้งเป็นแน่นอนเลย ไม่เอา ไม่เอา ช่วยเขาด้วย
雷の呼吸一の型、霹靂一閃。
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด